ไปเลยครับพี่น้อง
เอามาเลยครับพ่อไก่ครับเรียนเชิญพ่อไก่อุ๋งอิงมามาด้วยกันเลยลูกมาด้วยกันเลยอ่าพ่อไก่นะครับผู้ที่พาอุ๋งอิงไปร้องเพลงตามตลาดนัด
นี่ ขี่ซาเล้งจุงจุงบักกะโหลไปคือผู้นี้ครับพี่น้องครับนี่
ประมาณปีกว่าพอนี้คนว่าเออพาอุ๋งอิงอุ๋งอิงนี่เลิกเรียนเลิกเรียนแล้วใส่ชุดนักเรียนไปร้องเพลงตามตลาดนัด
ผู้ต่ำผ้าขี่ซาเล้งไป
ครับพ่อไก่พ่อไก่หลังจากนั้นคือพ่อไก่นะครับนี่พาลูกพาหลานไปร้องเพลงตลาดนัดหลังจากนั้นอุ๋งอิงก็ไปออดิชั่นบนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะนะครับนี่สวยๆให้พ่อไก่นะครับพี่น้องครับ
นี่
ครับสวัสดีครับผมพ่อไก่อุ๋งอิ๋งครับผมที่พาอุ๋งอิ๋งไปร้องเพลงตลาดนัดครับผมครั้งแรกในชีวิตครับผม
พ่อไก่ครับเป็นจังไดครับผมไปเอาลูกเจ้ามามันพัดลูกผากกันบ่คงบ่ว่ากันเนาะ
คงบ่ว่ากันดอกครับบอสครับผม
<laughs> ต้องดีใจและส่งเสริมไปข้างหน้า
ดีใจดีใจแห้งครับดีใจจนว่าน้ำตาไหลครับผม
ครับ
ดีใจน้องได้มายืนจุดจุดนี้ประสบความสำเร็จทุกสิ่งทุกประการครับผม
ดีใจตื้นตันครับพี่น้องครับอ่าแล้วก็ทั้งด้านนะครับพ่อไก่แล้วก็ครู่ต่ำเนาะครู่ต่ำนี่อุ๋งอิงไปหัดร้องหัดรำน้ำครู่จักเดือนครับ
ครับ หัดร้องหัดล่ำประมาณเกือบเกือบปีครับผม
เกือบปีหนึ่ง
ครับตั้งแต่น้องกำลังอ่ากำลังขึ้นมสามกำลัง
เป็นหัดลำซิ่งกันบ่ครับ
ครับผมช่วงนั้นกำลังน่าจะเรียนอยู่มสามเนี่ยเนาะนางเนาะ
มสองจะขึ้นมสาม
มสองสี่เป็นมสามนะครับผมจำได้นะครับผมกับสั้นๆอยู่ตอนนั้นนะครับเพิ่นบ่ทันได้ไว้ผมยาวนะครับ
หลังจากนั้นก็ยินข่าวว่าเพื่อนมาออดิชั่นบนเวทีสาวน้อยแพง
แม่นครับ
ครับมีความรู้สึกใจกับลูกศิษย์ลูกหาที่มาถึงมื้อนี้ครับ
มาถึงเมื่อนี้นะครับมันมากกว่าคำว่าปลื้มใจนะครับมันมากกว่าคำว่าดีใจนะครับที่พี่น้องให้ความฮักความแพงนะครับลูกศิษย์ผู้นี้นะครับมาหอดฟังฝันนะครับเพิ่นมา
ขอบคุณครับสำหรับมาลัยน้ำใจนะครับเนาะ
ต้นไม้ เพิ่นว่าต้นไม้สีงอกสีงามใดนะครับก็ย้อนดินย้อนปุ๋ยนะครับศิลปินลูกหลานบ้านเฮาสีดงสีดังใดนะครับก็ย้อนกำลังแห่งเอิดกำลังแห่งใจสายท่านำใจพี่น้องนะครับซอยเบิงซอยแง่งนะครับลูกหลานบ้านเฮานะครับให้เจิดจรัสนะครับในเวทีนะครับในบนเส้นทางสายศิลปินนะครับจะได้กับฝากพี่น้องฝากเบิงฝากแง่งนะครับศิลปินบรรสุโกสพลของวงสาวน้อยนับตั้งแต่นะครับประวัติเป็นทางด้านฝ่ายดนตรีนะครับตั้งแต่คอนไหวพุ่นไปขึ้นไปพุ่นละพี่น้องนะครับเนาะนะครับซอยเบิงซอยแง่งนะครับให้กำลังให้เอิดกำลังแห่งใจทีมงานเฮานะครับได้มีกำลังแห่งเอิดกำลังแห่งใจสู่การสู่งานต่อไปนะครับขอเสียงสวดๆให้ท่านบอสโจน้ำแนงกันแล้วกันครับผม
ขออนุญาตเสริมครูต่ำจะหน่อยหนึ่ง
ครับ
ต้นไม้เมื่อกี้นี่ว่าใส่ปุ๋ยมันจะงาม
ครับผมต้น
แต่ถ้าบอสิบคนบอสิเป็นต้นไม้ถ้าเสียบมันซื้อมันตรงมันก็ขึ้นอยู่กับผู้ปลูกกับผู้ถนอม เพราะฉะนั้นขอบคุณพ่อไก่นะครับ
ครับ ขอบคุณทางด้านพอไก่น้ำกันแล้วกันเนาะนะครับ
ปลูกฝังปลูกฝังลูกเต่าให้มาหอดมือนี้ได้
ครับขอขอบคุณครับแม่แม่ เอฟ ซี นะครับเนาะที่สนับสนุนน้องอุ๋งอิ๋งนะครับเนาะได้มายืนอยู่จุดนี้บนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับอย่างสง่างามนะครับเนาะก็ขอขอบคุณบอสโจยมนินทร์นะครับเนาะที่ดูแลน้องและ support น้องนะครับเนาะ
เดี๋ยววันนี้ลูกสาวนะครับวันนี้ลูกสาวมีสิ่งที่มอบ
ค่ะ ขอบคุณพ่อไก่แล้วก็ครูตั้มเด้อค่ะเด้อที่คอยสอนร้องสองลำหนูเนาะค่ะเนาะ เป็นสองคนที่หล้านับถือส่ำพ่อส่ำแม่ค่ะ เพิ่นเป็นคน คนแรกที่คอยสอนหนู ตั้งแต่หนูก้าวเข้าวงหมอลำครั้งแรกก็คือครูตั้ม แต่ก่อนจะมาเจอครูตั้มก็พ่อไก่นี่ล่ะค่ะพาไป จากเด็กน้อยตาดำดำผู้หนึ่งเนาะค่ะเนาะ ไปร้องเพลงตามตลาดนัด จนได้ก้าวขึ้นมาสู่สาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะ ขอขอบคุณพ่อเด้อค่ะเด้อ
อีหลานะครับสิมอบนะครับเคารพครูถือว่าเป็นเป็นพ่อเป็นครูนะครับมีพวงนะครับพวงมะลินะครับสัญลักษณ์แห่งความกตัญญูนะครับมอบให้อีพ่อไก่คนแรกนะครับถือว่าไปลองล่ำตามตลาดนัดนะครับมีวันนั้นก็ถือว่านะครับกว่าจะถึงวันนั้นกว่าจะถึงวันนี้นะครับมีวันนั้นก็เพราะมีวันนี้นะครับ
ขอบคุณเด้อค่ะเด้อ
อีกผู้หนึ่งครับนั่นก็คือคุณครูนะครับครูตั้มนครินทร์นะครับครูผู้ฝึกร้องฝึกล่ำให้นะครับครูคนแรกนะครับกว่าจะมาถึงวันนี้นะครับโดยการเพาะบ่มนะครับศิษย์มีครูอยู่ไหนก็เจริญศิษย์เคารพครูอยู่ไหนก็นะครับเจริญเฮงๆดังๆปังๆนะครับ
ขอบคุณค่ะ และที่ลืมบ่ได้ก็คือพ่อเด้อจ้าเด้อที่ให้โอกาสหนู ขอบคุณพ่อแล้วก็แม่นุชเด้อจ้า ถ้าแม่นมื้อนั้นพ่อบ่ให้โอกาสก็คือสิบ่ได้มายืนบนสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี้ แล้วก็บ่มีชื่อเสียงได้ส่ำนี้
จากใจลูกสาวหลาน
ตั้งใจเอาพ่อกาสีเคียงข้างหนูไปตลอด ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นพ่อก็อยู่เคียงข้างหนูไปตลอดตั้งใจเอา
เมื่อนี้ถือโอกาสเอาเวทีมองนีเอาสนามเทียเพื่อบางปูนะครับเป็นเวทีแห่งความสุขได้มายืนบนเวทีแห่งนี้ครับขอเสียงปรบมือให้กับพ่อครูทั้งสองอีกครั้งหนึ่งครับเป็นครูทั้งหมอลำเป็นทั้งครูชีวิตนะครับคู่ชีวิตที่ให้สู่ได้นะครับเพราะว่าสิเป็นหาสู่ตามตลาดนัดเนาะนะครับและก็ผลงานเพลงใหม่นี่กำลังสิเป็นคู่คนต่อไปครับพี่น้องครับเพลงหยังก่อนเจ้าสิแจ้งให้ลูกสาว
ขอบคุณครับ น้ำตาอีลาน้อยครับ
นี่
น้ำตาอีลาน้อย
ใกล้สิแล้วไปเท่าแล้วแล้ว
แล้วร้อยครับแต่งเรียบร้อยแล้วก็ดนตรีมืออื่นนะสิมาเป็นเดโมให้เพื่อนได้ลอง
นะ นี่ฝากไว้กับพี่กับน้องครับกับครูคนใหม่ครับครูโจยกบดินทร์ครับ
หัดลอง จากปลายปากกาของพ่อเองครับที่เห็นลูกว่ากำลังเกิดยังขึ้นในตอนนี้อาจจะบ่ได้เก่งซ้ำคู่หรอกครับว่าการเทียบเท่าคู่ แต่ว่าคือแต่งเฉพาะกิจให้ลูกเฉยๆ
อ่ะมีอย่างสิมีอย่างสิมาแสดงให้พี่น้องได้เบิ่งกันเนาะ
นะครับ ครับ
พอกับลูกมีอย่างเอามือ
กับว่าเป็นหยังครับแต่ถือว่าเขาลองรับไปแล้ว
ครับผม
นะครับวันนี้ต้องขอบคุณครูตั้มอีกครั้ง
ขอบคุณอีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็พ่อไก่อีกครั้ง
ครับผู้ที่ส่งต้นกางามๆปลูกไว้แล้วกาไว้แล้วส่งมาเดี๋ยวทีมงานผมที่ส่งลูกสาวต่อให้มันได้กินหมากกินผลนะพอเด้อขอบคุณมากๆครับที่ส่งมาให้นะครับขอบคุณเป็นอย่างสูงครับขอบคุณคุณตั้มอีกครั้งหนึ่งครับขอบคุณเบลเคซี่ด้วยครับที่ซอยการสนับสนุน
นะครับ
หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านตอนนี้ที่พี่น้องกำลังติดตามค้นหาน้องอุ๋งอิงตอนนี้เนาะนะครับขอบคุณครับ
คนหา ครับเอาขอบคุณบัตรทุกใบหัวใจทุกดวงที่กำลังรับชมออนไลน์ ให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งอยู่ด้วยกันจนสอดแจ้งเขาสีเงาจนสอดแจ้งไปเลยครั
บุญเดือนสามมาเป็นมาบุญเขาจี
บ บุญกฐิน